สวัสดีครับ เมื่อคราวที่แล้วครับเราได้คุยกันเรื่องของ ECA การชดใช้ชดเชยกรรมในกลุ่มที่เป็นกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกันหรือบุพกรรมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ในสำหรับของวันนี้ครับเราจะคุยเรื่องการชดใช้ชดเชยกรรมในมิติของบุพเพสันนิวาสก็คือคู่รักนั่นเอง คนที่เราแต่งงานมาด้วยกันนับไม่ถ้วนชาติเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาประเมินดูว่าการชดใช้ชดเชยกรรมเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยครับใช้วิธีการเหมือนกับการชดใช้ชดเชยกรรมในกลุ่มของกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกันเลย แต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่ง การที่ชายหญิงอยู่ร่วมกัน มีโอกาสที่จะได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน ห้องนอนเดียวกัน ลักษณะเช่นนี้เนี่ยการที่จะชดใช้ชดเชยกันก็อยู่อยู่ที่วงแสงนะครับ ตั้งแต่รัศมีกับวงรังสี ถ้าเราอยู่บ้านเดียวกัน ออร่าก็อยู่ชนกันครับ เดี๋ยวเดินเฉียวกันวงออร่าก็เข้าหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการชดใช้ชดเชยกรรมกันในโอกาสสูงมากๆครับ นอนร่วมเตียงเดียวกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ตามหนุ่มสาวตามคู่รักทั่วไปนะครับ ลักษณะเช่นนี้ครับจะทำให้มีความได้เปรียบกับการชดใช้ชดเชยกรรมกันมาก เพราะเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของการชดใช้ในระดับพลังปราณกับพลังปราณ ถ้าเราได้มีโอกาสแต่งงานกับบุพเพสันนิวาสเรียกว่าแต่งงานกับเรามานับไม่ถ้วนชาติเนี่ยบุญของเราเนี่ยครับที่อยู่กับเขาเนี่ยเยอะมาก และบุญของเขาที่อยู่กับเราก็เยอะ ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยครับในขณะที่ชายหญิงมีสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนออกมาหลายชนิดเลย ได้แก่ฮอร์โมนโดปามีน ฮอร์โมนเอนโดฟิน แล้วก็ฮอร์โมนออกซิโตซิน เอนโดฟินก็คือฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความสุข แต่ฮอร์โมนที่ส่งผลอย่างเต็มที่ในขณะที่มีสัมพันธ์ก็คือออกซิโตซิน ซึ่งออกซิโตซินเนี่ยครับนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันเลย เพราะว่าจะทำให้ความรู้สึกของชายและหญิงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับมีความรู้สึกสนิทสนมแนบชิด มีความรู้สึกว่าเป็นของกันและกัน มีความรู้สึกว่าผูกพันเป็นหนึ่งเดียว ลักษณะเช่นนี้ครับฮอร์โมนที่ผลิตออกมาเนี่ยจะทำให้ร่างกายคลื่นวิญญาณของทั้งชายและหญิงครับเกิดเป็นปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขึ้นมาเลย ตัว E ก็คือ emotion ก็คืออารมณ์ เรื่องของอารมณ์เนี่ยครับในลักษณะของบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นลักษณะของ emotional love ก็คือเป็นอารมณ์รักนะครับทำให้ชายและหญิงเนี่ยมีความผูกพันกันมาก เรียกว่าเป็นการชดใช้ชดเชยกันตั้งแต่ระดับพลังปราณกับพลังปราณ รัศมีกับรัศมีรังสีกับรังสีด้วยเหตุผลเช่นนี้ครับจึงทำให้การชดใช้ชดเชยกรรมกันของคู่บุพเพสันนิวาสเนี่ยคู่หนุ่มสาวเนี่ยครับเป็นไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพกรณีที่เราไม่ได้แต่งงานกับบุพเพสันนิวาสก็ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องบริหารจัดการชีวิตใหม่เราไม่มีโอกาสที่จะใกล้ไม่มีโอกาสที่จะสัมผัสเหมือนคู่บุพเพสันนิวาสแต่เราก็ต้องเปลี่ยนจากการสัมผัส ไปเป็นสัมผัสสัมพันธ์ก็คือปรับเขาไปเป็นบุพกรรมไป วิธีการก็คือเราแทนที่จะเอาเขามาวางไว้ใกล้ตัวครับเราก็เอาวางเขาไว้ห่างตัวหน่อยเพื่อความปลอดภัยเพราะว่ากรณีที่เป็นบุพเพสันนิวาสเนี่ยถ้าวางไว้ใกล้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะเกิดอันตรายเรื่องของจิตอาจจะเกิดเป็นเสน่หาขึ้นมาได้เพราะด้วยเหตุนี้ครับเราก็ต้องวางเขาห่างตัวนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ห่างเหินยังคงอาจจะต้องวางให้เขากับเราเนี่ยมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างเช่นยังเป็นเพื่อนกันมีมีโอกาสก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นทำบุญใหญ่ๆก็ชวนก็ทำบุญทีนึงนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาจิตของเราเนี่ยครับ ให้สามารถที่จะมีพลังและอำนาจโดยการเจริญองค์ฌานองค์ญาณ ปรับตั้งแต่เมตตาธรรมดาให้กลายเป็นเมตตาระดับ วิญญาณ พอเมตตาระดับวิญญาณเนี่ยคราวนี้ครับพลังงานของคลื่นวิญญาณเราพลังงานของรังสีที่แผ่ออกเนี่ยครับก็จะมีความเข้มข้นสูงมาก เราก็คงไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังการชดใช้ชดเชยกรรมของ Emotion Love อย่างต่อไป เราก็ใช้ปรับมาเป็นการชดใช้กรรมในการแผ่รังสีในระดับองค์ฌานองค์ญาณแทนซึ่งจะให้พละพลังที่สูงมากนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับ เมื่อเรามีโอกาสได้เรียนรู้ครับได้ทำความเข้าใจเรื่องของหลักพระพุทธศาสนา เรามีตัวรู้มีความเข้าใจเรื่องขององค์พัฒนาองค์ฌานองค์ญาณให้เห็นความสำคัญของการพัฒนาองค์ฌานองค์ญาณให้เห็นความสำคัญของการแผ่เมตตาให้กับคนที่มีกองเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกันบุพกรรมจนระดับบุพเพสันนิวาสเราก็จะสามารถได้ทั้งหมดสามารถชดใช้กรรมกับพวกเขาได้ทั้งหมดครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ